แม่งกูได้ยินเสียงแมงหวีบด้วยมั้ยเนี่ย โอ้
เลิฟพี่เองคนนั้นนะ
โอเค
อุ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ย
อันนี้
เกมหัวขวด แม่งเก็บไว้เล่นดีกว่าวะ <laughs> โอ้กว่ากูจะมีขวานกว่ากูจะคราฟขวานเสร็จ พอกูคราฟคว้าคราฟคราฟคว้าขวานเสร็จปุ๊บแม่งคือกูแตกเลยลิ้นกูเป็นเฮียอะไร โอ้ขอผิงไฟหน่อยดิ ผิงลาวาหน่อย โอ้ ตัวเฮียอะไรอย่างน้อยกูกูต้องหาที่อยู่ก่อนนะ
โอเค
โอ้ย
อย่างน้อย อย่างน้อยต้องการ redstone กับเหล็ก
โอ้ย บักซัดนี่ตัวอย่างมันมาเกิดต่อหน้าต่อตากูว่าเนี่ยกูสาวิ่งออกมาจากบ้านมาตั้งไกลไอ้ห่าเอ้ย กูตายอีกแล้วว้าวกูเจอบ้านแสนสุข โอ้ยบ้านหลังนี้แหละโอ้ยอยู่รอด
ก่อนแดง เวียนเลย
โอ้ผมผมว่าผมเจอบ้านที่แบบ สงบสุขแล้วว่ะ
พี่จะแนะนำออมอย่างหนึ่ง
พี่ผมเจอ redstone แล้วแต่ว่า mining ผมไม่พออะพี่
ที่อยากให้ออมเช็คดูรอบๆดีๆบ้านบางหลังมันมีเจ้าของ
ใช่เออ
แล้วเจ้าของก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่ออมไป อืมนั่นแหละ
ตัวขวยเฮ้ย
โอเค นอนได้ไหมครับคืนนี้
ครับเตียงได้แล้วครับเตียงได้แล้วพี่
ทุกคน โอ
โอ้ย
จ๋า
เคครับ นอนได้ครับนอนครับ
เว้ยนอนเว้ยนอนเว้ย เพื่อคืนที่ดี
นอนครับทุกคน
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งมันบินวนรอบเฮ้ยนอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนนอนนอน
โอ้ยนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
นอนนอนนอน
ครับนอนครับ
นอนเว้ยนอนเว้ย แม่งมันไม่ไปไหนด้วยไอ้เหี้ยมึงดูเดี๋ยวมันมันซุบซิบซุบซิบข้างหูกูเนี่ย กู stream อาร์ วี ทั้งวันยังไม่เหนือเท่าเล่น อาร์ แอล ครับเลยจริง เกมโอ้โห
นี่ไงออมเกมที่ทำให้เรากินข้าวอร่อยขึ้นน่ะ
เออจริงผมว่าถ้าผมต้มมาม่าแล้วผมแดกวันเนี้ยแม่งมาม่าจะอร่อยสัตว์แน่นอนอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
พี่ แม่งเหมือนโดนดูดวิญญาณเลย <laughs> ความเหนื่อยล้านี่ยิ่งกว่าการปั๊มสาวก๊อบลินหนึ่งร้อยคนพร้อมกันทีเดียวในหนึ่งวันอีกพี่ไอ้เหี้ยเล่นไอเอลครับมาเนี่ย
ผมลิ้นที่ไหนวะ
<laughs>
รู้ว่า
โอเค เชี่ยกูเล่นมา ไหนดูดิ เชี่ยกูเล่นมาเกือบสองชั่วโมงอ่ะกูเพิ่งมีเตาเผาไอ้เหี้ยกูเพิ่งมีเตาเผาแล้วก็กำลังจะได้เผาเนื้อ พี่กูจะได้ลิ้มรสเนื้อในวันนี้ว่ะ เฮ้ยมันจะอร่อยสักแค่ไหนกันเชียววะขอดูหน่อยดิ
ไม่ดีใจด้วยว่ะ
เหี้ยเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยอ่ะ อืม
รบกวนหน่อยครับ
ได้เลยครับ
รบกวนหน่อย
นอนแล้วนอนแล้ว
อ๋อ วันนี้ได้นอนแบบ เฮ้ยวันแรกว่ะวันแรกที่ได้นอนแบบ หลับตาไอ้เหี้ยปกติกูแบบ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวนี้นี่เป็นมิตรใช่ไหมทุกคน รู้สึกเหมือนว่ามันจะไม่หาเรื่องผมนะ โอเคตัวนี้ มิตรสินะ ใช้ได้
ใช่ครับ เป็นมิตรครับ
จริงจริงหรือเปล่า
อืมแต่กูว่าอีกตัวอีกตัวน่าจะไม่เป็นมิตรนี่เฮียมันเป็นมิชว่ะทุกคน
ก็ลองดู ประสบการณ์ที่ดี
เปิดก่อนได้ปูด เปิดมันทำไมตัวมันหิวเลือดให้เราได้เอาใช่เหรอ โหน้องแล้วน้องไม่บอกกูอ่ะ กูเพิ่งรู้อ่ะน้อง คืนดีกันได้เปล่าอ่ะให้เนื้อแดกอ่ะเอาหมูไป จะให้หมูเลย อ่ะ
ว่าพี่อิสลามหรือเปล่า
เอออัสสลามุอะลัยกุม
ดาบ Berserk กลับสู่อ้อมกอดแล้วครับ
เฮ้ย
ช่างเป็นบ้านที่ดีจริง
เบอร์ เบอร์เซิร์กอะไรพี่เบอร์เซิร์กดาบหินนะ
ดาบหิน
จะลากกับกู
<laughs> ดาบหิน เนี่ย อืมนั่นไง
<laughs>
<laughs>
เอาแล้วเหรอ
เล่นมาสองชั่วโมงไอ้เหี้ย Minecraft เวอร์ชันธรรมดาแม่งเล่นแป๊บๆก็น่าเบื่อแล้วเกมเหี้ยเนี่ย น่าเบื่อเหมือนกันแต่ว่าแม่งมีอะไรให้ทำเพราะว่ากูได้ฟาร์มของใหม่รัวๆเลยเนี่ย
เออ
พวก พวกกูนับหนึ่งสองสามสี่แล้วก็กลับมานับหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งอะ
แล้ว Creeper ตัวเหี้ยนี่มันจะไม่หายไปไหนเลยเหรอวะกูออกมามันก็ลอยอยู่บนหัวกูเนี่ยไอสัตว์ มันจะไม่ไปไหนเหรอ
ปกติถ้า ถ้าเราเล่นมาครับปกติใช่ไหมเราจะเป็นการนับหนึ่งสองสามแล้วก็ลงกลับมาสองแล้วก็ไปสามสี่ห้าแล้วก็กลับกลับมาสี่อะไรเงี้ยแต่ที่นี่แม่งเริ่มไปหนึ่งหมดเลยอะ ตั้งแต่ต้นอะ
เออจริง เฮ้ยกุ้ง เฮ้ย
พูดถึงละ
โอ้โหควิดกูทีเดียวดูดิกุ้งสุธิราชมันแคมป์ศพกูไอสัตว์ มา โอ้โหบอย
เออนอนได้ไหมครับ
แป๊บนึงนะกำลังไปที่
โอ้เสียงร้องมึงนี่
พี่ขอแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ
ผมนอนละ
เอ็มสิบหก
เฮ้ย
ช่วยออมได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยมี เอ็ม สิบหก ด้วยเหรอว้าว
เอ็ม สิบหก เท่านั้นเลยครับ
พี่กูว่าคืนนี้กูน่าจะไม่ได้นอนอีกแล้วตายเกิดนอนตายเกิดนอน <laughs> เหี้ยชีวิตประจำวัน
ไม่เดี๋ยวแบบ
ไหนดูเช้าที่สดใสผมดูเลย
มันยากที่ช่วงแรกไงออม
ตัวเหี้ย
แม่งเช้าเช้าที่สดใสของกูเหี้ยเพื่อนกูตัวเฮียอะไรตื่นมา
เช้าที่สดใสของกู และเสียงกระพือปีกนี่ไม่ใช่เสียงของไอ้ตัวเหี้ยนี่ด้วยนะประเด็น โอ้แล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ยโอกบโกกบยักษ์โอ้จีซัสกังฟู
ฟินว่ะ
เกมเหี้ยอะไรสัตว์กูจบ part เท่านี้เลย